ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ โปรแกรม Endolifting ทำบริเวณไหนได้บ้าง เริ่มตั้งแต่บริเวณที่สาวๆมักจะกังวลกันมากๆ ก็คือนี่ต้นแขนใช่ไหมปีกนางฟ้าด้านหลัง เอว หน้าท้องด้านบน หน้าท้องด้านล่าง สะโพกเนาะ แล้วก็แบบก้นน่ะ ก้นที่มันย้วยๆน่ะเนาะ แล้วก็บริเวณของข้อศอกที่มันย่นๆ แล้วมันแบบยืดๆอ่ะก็สามารถทำได้นะคะ หรือบริเวณของเข่าก็สามารถทำได้ แต่ว่าก็ถ้าพวกนี้ก็จะทำยากนิดหนึ่ง คนที่เข่าอ่ะมีความย่นย่นแล้วเหนือเข่าขึ้นมาเป็นแบบไขมันเป็นก้อนๆอ่ะ อันนี้หมอก็เจอบ่อยว่าคนไข้มีปัญหานี้แล้วแบบใช้อะไรก็ช่วยไม่ได้ ก็สามารถใช้ Endolifting ได้ โดยสรุปนะคะ ก็สามารถทำได้ทั่วร่างกายเลยนะคะ จัดการไขมันส่วนเกินได้ทุกส่วน ประมาณนี้ค่ะ
จะงามก็ต้องงามต้องเอาให้สุด